สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมารับชม โคตรเหนื่อยเลย รีโวบรรทุกปาล์ม จะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ หายใจไม่ทันโคตรเหนื่อยเลย ขอแป๊บนึงนะ เหมือนจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าโคตรเหนื่อยเลยนะ ไม่ได้ยกปาล์มนานนะพอดีไปธุระ ดูดิว่าไอโชเฟอร์สามไปไง นี่สงสัยเมื่อคืนขนอมฝนตกนะ หนักด้วยนะเนี่ย พอดีเราไม่ได้อยู่ขนอมด้วยนะเมื่อวาน ไปธุระสุราษฎร์นะ ดูดิว่าออกไง เฮ้ยอย่าเล่นครับอย่าเล่นนะเดี๋ยวจมครับ นี่ขับสองนะ
อยากเล่นให้ติดกันแล้วแต่มัน
เข้าขับสี่แล้วสี่ไฮนะตอนนี้ถอยไปไปกลับตัวตรงนู้นเลยอย่ากลับตรงนี้ กลับฝั่งนู้นดินมันเหลวเกินนะ ไปไป ไปไปไป ค่อนข้างที่จะเหลวเลยนะดินเนี่ย เอ้ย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  คนลื่นนะ ค่อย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  ไปลองใช้ทูไฮดูแล้วก็ไปช้าๆสิ
ไม่เข้าโพอะไรเลยอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้เข้าโฟไฮนะนี่ ทดสอบยางไปด้วยนะลิงลงครอสวิงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกูเดินไม่ทัน เกียร์หนึ่งนะนี่ ไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าโหลดไม่เยอะเนี่ย ยางตัวนี้ก็ไม่ค่อยขุดเยอะนะสลัดโคนได้ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ สั้นๆนะไม่มีอะไรมากคลิปนี้แปลงเล็ก นะถ้าน้ำหนักไม่เยอะเนี่ยมันก็ไม่ขุดให้จมนะแต่ถ้าน้ำหนักเริ่มเยอะเนี่ย800-900 โลเนี่ยไปหรือ1 ตันเนี่ย จะเข้ากับสองนะขุดจมเลยนะเนี่ยโอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันสั้นๆขับไปเลยถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม